กินน้ำน้อย อ่ากินน้ำน้อย อ่ะ ผู้ถามก็คือเมื่อวานเนี่ยเราได้ไปพบแพทย์
ครับ
ถูกไหมแล้วแพทย์เขาว่ายังไงบ้าง
คือเขาบอกว่า ทีแรกเขาออกใบรับรองแพทย์ให้วันหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ผมเลยสงสัยเลยกลับไปถามเขาอีกรอบหนึ่งว่าทำไมออกให้ผม
ครับ
วันเดียว
ครับ
เขาบอกว่า ยังทำงานไม่ได้เหรอผมบอกผมทำได้ครับแต่มันจะช้าหน่อย เขาก็เลยยืดใบรับรองแพทย์ออกไปให้อีกเดือนหนึ่งครับ
อืมก็คือปีใหม่เลย
ใช่ครับ
อ่าแล้วที่เราประสานไปกับทางโรงงานเป็นยังไงบ้าง
โรงงานก็บอกให้เข้าเข้าไปเทสดูก่อน
เข้าไปทดลองงาน
ใช่ครับถ้าทำได้ก็ทำเลยครับ
อืม จ้ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ
ครับ
วันนี้เรามานั่งเครื่องเป็นวันที่เท่าไหร่
อืม ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่วันเนาะ
ครับ
จ้ะ โอเค